บ่อยครั้งที่เส้น selection หรือ Marching Ant ขณะที่แสดงอยู่นั้น มักจะทำให้ปิดบังบางส่วนของภาพ ซึ่งทำให้เป็นเรื่องยากในการมองเห็นบริเวณหรือพื้นที่ซึ่งต้องการที่จะใช้สำหรับไดคัทหรือรีทัชภาพ แต่ก็มีเทคนิคบางอย่างซึ่งผมจะแสดงให้ได้รู้จักกัน ซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องทำการยกเลิกเส้น selection หรือ Marching Ant เหล่านั้นออกไปก่อน เพราะผมสามารถที่จะทำให้เส้น selection หรือ Marching Ant นั้นมองไม่เห็นชั่วคราว แต่ที่จริงแล้วยังคงมีผลกับบริเวณนั้นๆอยู่นะครับ เทคนิคนี้คือการใช้คำสั่งพิเศษ ซึ่งเป็นเทคนิคที่นักไดคัทและรีทัชภาพทุกคนจะต้องเรียนรู้และจดจำไว้ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นถึงเทคนิคดังกล่าวนั้น ผมจะทำการเรียกเส้น selection หรือ Marching Ant ที่ผมได้ทำไว้กับต้นไม้ต้นนี้เรียบร้อยแล้ว และทำการบันทึกเส้น selection หรือ Marching Ant นั้นเก็บไว้ในรูปแบบของ Alpha 1 โดย selection หรือ Marching Ant ที่ได้นั้นมาจากเทคนิคการสร้างเส้น selection ที่เรียกว่า Color Range และทำการปรับแต่งเส้น selection หรือ Marching Ant ด้วย Refine Edge เป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ซึ่งทั้งสองอย่างนี้ผมจะแสดงให้เห็นเทคนิคในวิดีโอถัดไปนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมจะไปที่ Channel Panel และที่ส่วนของ Alpha 1 ซึ่งเป็น Channel ที่ผมสร้างและบันทึกไว้ก่อนหน้านั่นเอง จากนั้นให้กดปุ่ม Ctrl ค้างไว้ แล้วนำเมาส์มาคลิกที่ส่วนใดก็ได้บนแถบ Alpha 1 เพื่อทำการเรียกเส้น selection ให้แสดงขึ้นมา เพื่อที่จะได้ทำการเติมสีลงไปด้วยการใช้เครื่องมือ Brush Tool ทาลงไปภายในบริเวณของเส้น selection แต่เพื่อนๆและน้องๆจะเห็นว่าการทาสีนั้นค่อนข้างจะลำบาก เพราะเส้น selection ที่เห็นนี้ค่อนข้างซับซ้อน และบดบังส่วนของภาพที่ผมทาสีลงไปให้กับกิ่งไม้ที่มีอยู่มากมายของต้นไม้ที่เห็นใช่ไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมต้องการจะทำในตอนนี้ก็คือ ผมจะทำการซ่อนเส้น selection หรือ Marching Ant นี้ให้มองไม่เห็นชั่วคราว โดยการใช้เมนู View แล้วคลิกที่คำสั่ง Extra เพื่อนำเครื่องหมายที่ได้ทำการเลือกไว้ที่คำสั่งนี้ออกไป และตอนนี้ผมก็สามารถทาสีได้อย่างสบายแล้วครับ แต่ว่าเส้น selection หรือ Marching Ant นั้นยังคงทำงานอยู่นะครับ เพราะที่ผมทำเช่นนั้น ก็เป็นเพียงแค่การใช้คำสั่งให้เส้น selection หรือ Marching Ant นั้นมองไม่เห็นชั่วคราวเท่านั้น นั่นหมายถึงถ้าผมต้องการที่จะนำเส้น selection หรือ Marching Ant ให้กลับมาแสดงอีกครั้ง ก็สามารถทำได้เพียงกลับไปที่เมนู View แล้วก็คลิกเลือกไว้ที่คำสั่ง Extra อีกครั้งเท่านั้น จากนั้นก็เพียงทำตามขั้นตอนเดิม ถ้าต้องการที่จะซ่อนหรือแสดงเส้น selection หรือ Marching Ant แต่ถ้าต้องทำเช่นนี้อยู่บ่อยๆ ก็จะเหนื่อยแล้วก็เสียเวลาใช่ไหมครับ ถ้ามัวแต่จะต้องกลับไปกลับมากับขั้นตอนเช่นนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะผมมีเทคนิคพิเศษที่จะช่วยให้เพื่อนๆและน้องๆทุกคนสามารถนำมาใช้เพื่อประหยัดเวลาได้เป็นอย่างดี นั่นก็คือการกำหนดปุ่มคำสั่งคีย์ลัดให้กับคำสั่งดังกล่าว โดยการใช้ปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร H แต่สิ่งแรกเลยที่เพื่อนๆและน้องๆต้องทำก็คือ ให้ลองดูที่แถบคำสั่ง Extra ดูว่าโปรแกรม Photoshop ที่ได้ติดตั้งไว้นั้น ได้มีการกำหนดปุ่มคีย์ลัดนี้โดยโปรแกรม Photoshop หรือยัง ถ้าไม่มีก็ให้ไปทำการกำหนดปุ่มคีย์ลัด ซึ่งทำได้โดยไปที่เมนู Edit แล้วเลือกที่แถบ Keyboard Shortcut และเมื่อหน้าต่าง Keyboard Shortcut แสดงขึ้นมาให้เห็น ก็ไปที่แถบ Shortcut for โดยให้คลิกที่ปุ่มลูกศร เพื่อเลือกแถบ Application Menu จากนั้นก็มาคลิกที่แถบ View แล้วเลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนพบแถบคำสั่ง Extra ซึ่งถ้าหากโปรแกรม Photoshop ยังไม่ได้มีการกำหนดปุ่มคีย์ลัดให้กับคำสั่ง ที่ส่วนนี้ก็จะว่าง ก็เพียงให้นำเมาส์คลิกลงไป จากนั้นก็ให้พิมพ์คำสั่งคีย์ลัด โดยการกดปุ่ม Ctrl บวกตัวอักษร H จากนั้นก็คลิกที่ปุ่ม Accept พร้อมกับทำการบันทึกการเปลี่ยนแปลงที่ชื่อไฟล์ของเรา แล้วก็กดปุ่มโอเค เพียงเท่านี้เวลาที่เพื่อนๆและน้องๆต้องการซ่อนหรือแสดงเส้น selection หรือ Marching Ant ก็สามารถที่จะใช้ปุ่มคีย์ลัด Ctrl บวกตัวอักษร H เพื่อให้เกิดความสะดวกและประหยัดเวลาสำหรับการไดคัทและรีทัชภาพกันได้แล้วครับ